วันนี้พี่แจ็คมาลุยป่าผาหินดำของแท้ครับ กำลังบุกป่าผาดำสังเกตดูครับ ดูจะรอดขนาดไหน ดูความลำบากนะฮะ โอเค โอเคเดี๋ยวเหนื่อยหน่อยเดี๋ยวต้องขึ้นให้ถึงเดี๋ยวค่อยเจอกันครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีโอกาสพาเพื่อนใหม่มาครับ พี่แจ็คอยู่ด้านหลัง
ครับ
พาบอกว่า ผาหินดำเคยไปยัง บอกว่าเคยมาแล้วแต่มาถึงป้าย วันนี้ให้มาจริงๆฮะ ให้ถึงจุดชมวิวเลยใช่ใช่ใช่
ต้องขึ้นให้ถึงวันนี้
จะพาพี่แจ็คไปชมวิว โอเคโอเคอุ้ยต้นยางชัน ขออนุญาตหยุดกล้องก่อน วันนี้พี่แจ็คมาแล้ว
ถึงแล้ว
ครั้งแรก ครั้งแรกใน ในชีวิตที่มาถึงผาหินดำ ด้วยวัย ห้าสิบสองปี โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเจอเพื่อนใหม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Have a good day too. ว้าว ไปต่อยนะไปเลยไหลไปเลยช้าๆบิดเบรก
ครับ
ไปทางนั้นเลยโอ้โห ยอดไปเลย เป็นทางเทรลเดี๋ยวจอดรอข้างหน้านะ ไม่คนส่วนใหญ่พาแบบนั้นก็มามากันเยอะแต่ต้องมีทักษะ เพียงแต่เรายังไม่เคยยังไม่เคยลงมามาเลยครับ ระวังจ้ำเบ้านะเดี๋ยวอัดวิดีโออยู่ <laughs> จ้ำเบ้านี่ก็เมื่อยได้หลายวันนะผมไว้ก่อน <laughs> เบรกเบรกเบรก
โอเค
โอเคครับเป็นไงบ้างมาครั้งแรกมาเส้นทางแบบนี้
สนุก
สนุกนะ
ท้าทาย
แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนใครมาบ้างนะเดี๋ยวจะพาใครมาบ้าง
<laughs> เดี๋ยวจะพา
ชื่ออะไรบ้าง
โกจิต
โกจิตนะ
นุ
นุนะฮะ
ครับ
คนเหล่านั้นเขาปั่นเสือภูเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ยงั้นก็เดี๋ยวต้องมาลองของจริงกันว่าคำว่าเสือภูเขาเป็นยังไง
<laughs> เยี่ยม
เดี๋ยววางไปหยุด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 อุ้ย เออไม่เป็นไรอย่างนั้นไม่เจ็บเจ็บไหม เบรก